มื้อนี้นะคะมีแดดเนาะเดี๋ยวแม่จ๋าจะมาทำการ ถอนพริกออกนะคะ ซึ่งแม่จ๋าคิดว่านี่น่าจะเป็นพริกจินดาเนาะแต่ว่าแม่จ๋าคิดว่าเขาเลทแล้วนะคะ เขาคงจะบ่ทันได้กินนะคะบ่ทันได้มีหน่วยบ่ทันมีดอกแล้วเขาก็คงจะแบบหนาวเนาะเพราะฉะนั้นนะคะแม่จ๋าก็จะมาถอนออกเพราะว่าแม่จ๋าอยากได้ใบแมงลักนะคะแม่จ๋าอยากได้ผักอีตูเนาะนี่ ผักอีตูของแม่จ๋าเกิดแล้วนะคะแล้วก็แม่จ๋าจะถอนพริกออกเนาะแล้วก็จะเอาไปปลูกหม่องอื่นถ้าเขาเกิดก็เกิดบ่เกิดก็แล้วไปนะคะสำหรับพริกเนาะแล้วก็อันนี้เป็นผักชีของแม่จ๋าเนาะ อันนี้ก็ได้เก็บเมล็ดอยู่นะคะ แล้วอีกฝั่งทางโน้นนะคะนี่ก็คือเป็นพริกคือกันนะคะ กะแม่จ๋าจะเอาออกคือกันนะคะเพราะว่ากะเพราของแม่จ๋ากำลังเกิดเต็มเลยนะคะ แม่จ๋าจะให้ตัดแตงกวาเนี่ย ตัดได้ไหม
Ah, I want to look somewhere for that.
ตัดข้างนี้จับมือข้างนึงจับแตงไว้มือข้างนึงจับไว้นั่นเอา โอเคลูกเดียวพอเอาไปใส่ตะกร้าไว้ลูกตะกร้าตรงนู้น
Mama?
ทางนี้ก็แห้งๆนะคะนี่ อันนี้ก็กำลังเริ่มออกดอกออกอย่างเนาะ
Oh, I saw it before already become.
บ่งมากินนะคะ
Mama, come on.
นะเดี๋ยวมาม่าจะดูผักชีก่อนผักชีเหลือไหมเนี่ยโอ
Mama? Mama,
้
look.
เดี๋ยวแม่จ๋าจะเก็บออกเนาะเขาดอกแล้วก็
Mama, what coming?
ผักเสี้ยนไทยนะคะอันนี้ ผักชีลาวเดี๋ยวแม่จ๋าจะเก็บออกนะคะนี่
Mama?
เขาต้นแบบบ่อวบบ่ใหญ่ดอกแต่ว่าเขาก็พอกินได้เนาะ
Mama?
ครับ
Mama, see here? Look, they're coming.
อันนี้ก็จะเป็นพลูคาวนะคะเดี๋ยวแม่จ๋าจะเก็บไปกินมื้อนี้นะคะให้เขาแตกกอเนาะ
Mama.
นี่เดี๋ยวแม่จ๋าจะพามาดูนี่เห็นบ่ผักแพรวนะคะแม่จ๋าปลูกใส่กระถางแต่ว่าเขาต้องพยายามเด็ดยอดเขาออกนะคะเขาจะได้แตกออกเนาะแตกกิ่งแตกหยังได้หลายนะคะ
Cherry coming Mama. Mama.
เดี๋ยวฝนจะตกแล้วเดี๋ยวแม่จ๋าจะพาเก็บผักก่อนนะคะ เดี๋ยวพริกเขาจะมาคุ้มกะเพราของแม่จ๋าเนาะเพราะฉะนั้นแม่จ๋าต้องเอาออกนะคะเพราะว่าแม่จ๋าอยากได้กะเพรากับผักอีตูเนาะ
Mama.
ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมหลง
Do you want to see the game?
What happened ทำไมหนูไม่ได้ไปโรงเรียนบอกคุณผู้ชมสิ ทำไมคะเกิดอะไรขึ้น วันนี้หนูไม่สบายนะคะเมื่อคืนเพิ่นไข้นะคะเมื่อวานให้ไปโรงเรียนแล้วก็กลับจากโรงเรียนเพิ่นโตฮ้อนแฮงนะคะแล้วก็เมื่อคืนก็ไข้หมดคืนเนาะทีนี้แม่จ๋าก็เลยบ่ให้ไปนะคะให้อยู่บ้าน มื้อนี้ป๊าป๊าไปประชุมออฟฟิศนะคะแล้วก็มื้อนี้มีแดดนะคะเดี๋ยวแม่จ๋าจะมาจัดการสวนผักก่อน แต่ว่าแม่จ๋าก็บ่ได้เฮ็ดคลิปยาวให้เบิ่งเนาะเดี๋ยวแม่จ๋าจะ เฮ็ดแล้วแล้วก็คือแบบฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วน่ะนั่นล่ะเดี๋ยวจังไหนจะมาเบิ่งอีกเทื่อนึงนะคะเดี๋ยวพาเบิ่งอีกเทื่อนึงนะคะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเวลาวานบ่คิดนะคะ ทีนี้เวลาเขาเกิดเขาก็เกิดเต็มอยู่แล้วก็ต้องแบบ ก็ต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งแหละไว้นะคะแล้วก็ต้องถอนอย่างใดอย่างหนึ่งออกนะคะ อันนี้เขาก็ยังน้อยอยู่นะคะ เอาไปปลูกก็จักจะเกิดบ่เนาะ แต่ว่าก็ต้องถอนออกแหละ เพราะว่าถ้าเกิดปล่อยให้ต้นเขาใหญ่ไปกว่านี้นะคะ เขาก็จะถอนยากนะคะ ถอนบ่ออกเนาะ เดี๋ยวต้นใบแมงลักของเขาน่ะ จะขึ้นมานำรากของเขาเนี่ย เพราะฉะนั้นต้องถอนออกนะตอนนี้นะคะนี่ ถอนออกแล้วก็เดี๋ยวแม่จ๋าจะเร่งปุ๋ยจะใส่ปุ๋ยเขานะคะ ให้แมงลักเขาใหญ่ได้เก็บใส่ช่องฟรีซไว้ถ้ากินหน้าหนาวอย่างประมาณนั้นนะคะ อันนี้ผักชีลาวแม่จ๋าเก็บไปกินแล้วนะคะ เพราะว่าเขาเริ่มแก่เนาะแล้วก็อันนี้เป็นผักเสี้ยนนะคะ นี่กำลังงามเลยเนาะเดี๋ยวแม่จ๋าจะเพิ่มดินให้เขานะคะ เอาดินเอาหยังใส่เขาเนาะเพราะว่าให้เขาได้รากของเขาได้ฝังลึกลงไปในดินอีกจักหน่อยเนาะนั่นแหละเดี๋ยวเพื่อเขาจะได้บำรุงให้ผักเสี้ยนไทยของเขาใหญ่เร็วๆนะคะ ไม่ได้อยู่บ้านหลายวันนะคะ กลับมาคิดถึงเฝ้าเขาสวนเฝ้าอันหดน้ำผักนะคะ มาเบิ่งผักของแม่จ๋าเนาะบางอย่างเขาก็งามดีอยู่ดอกนะคะ แต่ว่าบางอย่างเขาก็แบบนี่ผักสลัดของเขาเนาะบางต้นเขาก็ยุบก็เหี่ยวเนาะเพราะว่าบ่ได้ให้น้ำหลายมื้อนะคะ นี่ แต่ว่าบางอย่างก็ยังอยู่แต่ว่าเดี๋ยวเหมือนเขาแออัดกันเนาะเดี๋ยวจะเฮ็ดให้ใบข้างล่างเขาเน่าเดี๋ยวแม่จ๋าจะเก็บออกนะคะแล้วก็นี่ผักเกษตรของแม่จ๋ากำลังปลงใบใหม่นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นต้นหอมเนาะเดี๋ยวแม่จ๋าจะตัดออกนะคะ นี่เขายาวแล้วเดี๋ยวแม่จ๋าจะตัดออกเอาไปแต่ไปเฮ็ดกินเนาะนี่ประมาณนี้นะคะ นี่แล้วก็ผักอันนี้นะคะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะเก็บไปกินกับยำนะคะ อันนี้ก็แบบแม่จ๋าคลุมไว้นะคะ ปิดฝาเข้าไว้แล้วเขาก็เหมือนเขาอ่อนๆเนาะเพราะว่าเขาแบบโดนแดดบ่พอโห
I'm starting now, but
ร้อนจนลวกจนแบบเขาจะเน่าแล้วนะคะนี่เดี๋ยวแม่จ๋าต้องตัดออกเดี๋ยวให้เขาแบบได้แตกกอออกนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นขึ้นฉ่าย เดี๋ยวแม่จ๋าจะไปซื้อดินมาใส่เพิ่มนะคะ ดินเขาน้อยเนาะแล้วก็ต้นหอมทั้งพุ่นนะคะกะแก่แล้วนะคะ แก่แล้วเนาะอันต้นนี้ก็เริ่มดอกแล้วต้นนี้ก็เริ่มโรยแล้วนะคะ แตงกวาน้องเล็กเหี่ยวมากๆนะคะ อันนี้เป็นมะเขือเทศนี่ แห้งมากๆแม่จ๋าเพิ่งรดน้ำเมื่อกี้นะคะ
Out first.
อ่าฮะนี่ตัดผักบ่ทันแล้วนะคะฝนตกค่ะพี่น้อง คงจะบ่ได้เฮ็ดต่อแล้วนะคะอเล็กหนูจะไปเล่นน้ำฝนนะลูกมึงนี่แม่จ๋ากำลังตัดผักได้นิดเดียวหนึ่งมาเร็วมาเร็วมาให้คุณผู้ชมดูป๊าป๊าได้อะไรมา ฝากนี่
Papa, that's your eyes
ป๊าเลิกงานมา
now.
ป๊าป๊าเลิกงานมาป๊าป๊าได้ของมาฝากด้วยดู
La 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 la.
มังคุดลูกสวยมาก โอ้
How?
มังคุด2แพ็ค
Papa.
แล้วก็ ได้กุ้งมาให้ด้วย
รัง
มังคุด
You can also
อ่ะฮะ
มังคุด
เอาพูดดิพูดได้เปล่ามังคุด
มังคุด
อือหือ
มังคุด
นี่แล้วก็
มังคุด
พริกแดง พริกแดง
แดง
อุ้ยของมาใหม่ๆเลยนี่ป๊าป๊า
Hm?
fresh นะ
Fresh, ja.
อ่าฮะนี่ พริกแดงสวยมาก เท่าไหร่บ้างเนี่ย มังคุดเท่าไหร่ป๊าป๊าเนี่ย มังคุดเท่าไหร่
Mhm. Ja.
เอามือแกะเอาก็ได้ลูก
Yes, there are cups.
อือฮึ
Maybe one.
อือฮึ
That's
เอาถ้วยมาใส่เดี๋ยวมาม่าแกะให้
No, that will gaga for me only do it.
เอาระวังมือนะลูก มังคุดป๊าป๊าบอกว่า1แพ็คก็คือประมาณเท่าไหร่นะ274 บาทนะคะ4ลูกนี่274 บาทนะคะ
I smell something.
คือ1 แพ็คเนาะเออนั่นแหละป๊าป๊าซื้อมาให้2แพ็คนะคะ โอ้มาม่าทำให้เอามานี่ เดี๋ยวมาม่าทำเองเดี๋ยวโดนมือหนู มา
Shrimp.
Oh, Mama, look over it.
กุ้ง
Mama, look.
กุ้งอันนี้ 700 กรัม
Too much juice, Mama.
กุ้ง700กรัม647 บาทนะคะ กุ้ง นี่
Chili.
ชิลี พริกแดงเท่าไหร่ห้ากว่าก็คือคิดเป็นเงินไทยก็196 บาท พริก196 บาทข้าวเหนียวเท่าไหร่นี่ป๊า นี่เขาทำอย่างนี้ลูก
What?
นี่ ว้าว สวยอยู่นะนี่
It's the
เอาช้อนมาตักเอาช้อนมาตักข้าวเหนียว625 บาท
Mama,
เอาช้อนเล็กหนูมา เอาช้อนมาตัก
oh, good.
เนี่ยข้าวเหนียวก็คือ 4.5 กิโลนะคะ4 โลครึ่งนะคะข้าวเหนียว นี่มังคุดลูกงามมากค่ะเนื้องามป๊าป๊าบอกว่าของเขาเพิ่งลงนะคะ
P
อันนี้คือเป็นร้านแขกในเมืองอินสบรุกนะคะ
P P.
ของเพิ่งลงมาใหม่มื้อนี้นะคะ แล้วป๊าป๊าเวลาเพิ่นไปออฟฟิศเพิ่นก็จะซื้
I can open.
อมาฝากเนาะแวะร้านแขกนะคะซื้อของไทยมาฝากเนาะ
Ugh.
โอ้โดนมือเดี๋ยวมามาทำให้เอามาเอาช้อนมา
Okay, ready? What?
เอาไปแล้วบ๊ายบายคุณผู้ชมก่อนสวัสดีครับก่อน
Bye bye.
ยกมือสวยๆด้วยวางมีดก่อนยกมือสวัสดีครับก่อนบ๊ายบาย
Bye bye.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเค โอ้โดนมือซะเนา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 ะโอ้ยนอนอนอ